สวัสดีค่ะ นักคิดมั่งคั่งทุกคน วันนี้เมย์มีเรื่องราวสุดตื่นเต้น ที่จะพาเราไปเจาะลึกโลกของพลังงานแห่งอนาคต และหาโอกาสการลงทุนที่ซ่อนอยู่ในบริษัทระดับโลกที่เพิ่งแยกตัวออกมา นั่นก็คือ GE Vernova หรือหุ้น GEV นั่นเองค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะนี้อาจเป็นประตูสู่ความมั่งคั่ง ที่เรากำลังมองหาก็เป็นได้ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือน เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนโปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลย ตอน GE Vernova เจาะลึกหุ้นยักษ์ใหญ่ พลังงานสะอาด โอกาสทองของนักลงทุนคุณค่า ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่า GE หรือ General Electric คือหนึ่งในบริษัทเก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มีประวัติยาวนานกว่า 130 ปี ซึ่ง GE Vernova เนี่ย ก็คือลูกรักที่เพิ่งแยกตัวออกมาจาก GE เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2567 ที่ผ่านมานี่เองค่ะ เหมือนเด็กที่โตแล้ว ถึงเวลาต้องออกไปสร้างจักรวรรดิของตัวเอง GE Vernova ไม่ใช่แค่บริษัทพลังงานธรรมดานะคะ แต่เป็นยักษ์ใหญ่ที่ขับเคลื่อนโลกด้วยพลังงานที่ยั่งยืน ธุรกิจหลักๆของเขาแบ่งออกเป็น 3 ส่วนสำคัญค่ะ 1 เลยคือกลุ่มธุรกิจ Power หรือพลังงานดั้งเดิมที่ยั่งยืน เน้นการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ และพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด เพราะก๊าซธรรมชาติปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าถ่านหิน และนิวเคลียร์ก็แทบไม่ปล่อยเลยค่ะ พูดง่ายๆ คือเป็นเหมือนสะพาน เชื่อมโลกเก่ากับโลกใหม่ของพลังงานค่ะ 2 คือกลุ่มธุรกิจ Wind หรือพลังงานลม อันนี้ชัดเจนเลยค่ะ เขาเป็นผู้ผลิตกังหันลมทั้งบนบก และนอกชายฝั่งระดับท็อปของโลก เคยเห็นกังหันลมยักษ์ๆที่หมุนสวยๆ ตามทุ่งนาหรือกลางทะเลไหมคะ นั่นแหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็มีเทคโนโลยีจาก GE Vernova นี่แหละ และ 3 คือกลุ่มธุรกิจ Electrification หรือระบบโครงข่ายไฟฟ้า และซอฟต์แวร์อัจฉริยะ ส่วนนี้สำคัญมากนะคะ เพราะต่อให้เราผลิตไฟฟ้าสะอาดได้เยอะแค่ไหน ถ้าไม่มีระบบส่งที่เสถียรและฉลาด พลังงานเหล่านั้นก็ไปไม่ถึงบ้านเราค่ะ เขาช่วยสร้างโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ที่รองรับพลังงานหมุนเวียนได้ดีขึ้น และมีซอฟต์แวร์ที่ช่วยบริหารจัดการพลังงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เหมือนสมองของระบบไฟฟ้าทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ ลูกค้าหลักของ GE Vernova ก็คือบรรดาบริษัทการไฟฟ้าทั่วโลก บริษัทอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ และรัฐบาลประเทศต่างๆ ค่ะ รายได้หลักๆ มาจากการขายอุปกรณ์โรงไฟฟ้ากังหันลม และที่สำคัญคือ บริการหลังการขาย หรือ Service ที่ดูแลบำรุงรักษาระบบพลังงาน ให้ลูกค้าตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งส่วนนี้เป็นรายได้ที่มั่นคงและสม่ำเสมอมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่การวิเคราะห์เชิงคุณภาพกันบ้าง ซึ่งเมย์มองว่าเป็นหัวใจสำคัญของการลงทุนเน้นคุณค่าเลยครับ สิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือ ความได้เปรียบเชิงแข่งขัน หรือ Moat ที่ทำให้บริษัทนี้อยู่รอด และเติบโตได้ยาวๆสำหรับ GE Vernova เนี่ย ต้องบอกว่าเขามี moat ที่แข็งแกร่งมากๆเลยค่ะ อย่างแรกคือ ชื่อเสียงและแบรนด์ ที่สืบทอดมาจาก GE ค่ะ ชื่อนี้การันตีความน่าเชื่อถือ และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในอุตสาหกรรมที่ต้องการความไว้วางใจสูงมากๆค่ะ อย่างที่สองคือ สิทธิบัตรและเทคโนโลยี เฉพาะทางอุตสาหกรรมพลังงานเนี่ย ไม่ใช่ใครก็เข้ามาทำได้ง่ายๆนะคะ ต้องลงทุนวิจัยและพัฒนา R และ D มหาศาล GE Vernova มีเทคโนโลยีเด่นๆ อย่างกังหันลมไซเพรสที่มีขนาดใหญ่ ผลิตไฟฟ้าได้เยอะ หรืออย่างกังหันก๊าซ H-Class ที่ประสิทธิภาพสูงปล่อยมลพิษต่ำ เทคโนโลยีพวกนี้แหละค่ะ ที่ทำให้คู่แข่งตามยาก และสุดท้าย คือ ต้นทุนในการเปลี่ยนผ่านที่สูง หรือ Switching Costs ลองคิดดูสิคะ ถ้าบริษัทการไฟฟ้า ลงทุนสร้างโรงไฟฟ้า หรือติดตั้งกังหันลมของ GE Vernova ไปแล้ว การจะเปลี่ยนไปใช้ของเจ้าอื่นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ค่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ แต่มันหมายถึงการหยุดชะงักของระบบ การฝึกอบรมพนักงานใหม่ และค่าใช้จ่ายมหาศาลอื่น ๆ ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ลูกค้าอมจ่ายและอยู่กับ GE Vernova ไปอีกนานแสนนาน ถัดมาคือ คุณภาพของผู้บริหาร ทีมผู้บริหารของ GE Vernova นำโดย สกอต สตราซิก ซึ่งมีวิสัยทัศน์ชัดเจนในการขับเคลื่อนบริษัท สู่การเป็นผู้นำด้านพลังงานสะอาด การตัดสินใจแยกตัวออกมาจาก GE ก็แสดงให้เห็นถึงความกล้า และการมองเห็นโอกาสในการปลดล็อกมูลค่าของธุรกิจ พวกเขาดูเหมือนจะมุ่งมั่นในการจัดสรรเงินทุน เพื่อการวิจัย และเข้าซื้อกิจการที่เสริมแกร่งให้กับธุรกิจหลักค่ะ มาถึงแนวโน้มอุตสาหกรรม และโอกาสการเติบโต อันนี้คือเมกะเทรนด์ที่ชัดเจนที่สุดในโลกยุคนี้เลยค่ะ นั่นคือการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด หรือ Decarbonization ทั่วโลกกำลังมุ่งลดการปล่อยคาร์บอน เพื่อแก้ปัญหาโลกร้อนประเทศต่างๆ ตั้งเป้า Net Zero นั่นหมายความว่าความต้องการพลังงานหมุนเวียน และโครงข่ายไฟฟ้าที่รองรับพลังงานเหล่านี้จะพุ่งสูงขึ้นมหาศาล สำนักงานพลังงานระหว่างประเทศ IEA คาดการณ์ว่าการลงทุนในพลังงานสะอาด จะแซงหน้าการลงทุนในเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างต่อเนื่อง นี่คือสนามเด็กเล่นที่ใหญ่มากๆสำหรับ GE Vernova เลยค่ะ แต่โอกาสก็มาพร้อมความเสี่ยงนะคะ ความเสี่ยงสำคัญที่ต้องจับตา คือ นโยบายรัฐบาลที่เปลี่ยนแปลงไปมาในแต่ละประเทศ ปัญหา supply chain เช่นการขาดแคลนชิ้นส่วน หรือราคาวัตถุดิบที่ผันผวน และการแข่งขันที่ดุเดือด จากคู่แข่งยักษ์ใหญ่อย่าง Siemens Energy Vestas หรือ Mitsubishi Power รวมไปถึงความเสี่ยงในการดำเนินโครงการขนาดใหญ่ ที่ต้องใช้เงินลงทุนสูง และใช้เวลานานค่ะ เอาละค่ะ มาถึงพอร์ตที่หลายคนรอคอย นั่นคือการวิเคราะห์เชิงปริมาณ หรือตัวเลขทางการเงินนั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนว่า เนื่องจาก GE Vernova เพิ่งแยกตัวออกมาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ดังนั้นการดูงบการเงินย้อนหลังในฐานะบริษัทเดี่ยวๆ อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะคะ แต่เราสามารถดูงบการเงินเสมือน หรือ Pro forma Financial ที่บริษัทจัดทำขึ้นหรือย้อนไปดูผลลัพธ์ประกอบการของส่วนธุรกิจ Power Wind และ Electrification ในรายงานของ General Electric ในอดีตได้ค่ะ จากข้อมูลที่เราเห็นมา กลุ่มธุรกิจเหล่านี้ของ GE มักจะมีแนวโน้มรายได้ที่ค่อนข้างทรงตัวถึงเติบโตเล็กน้อย โดยเฉพาะในช่วงที่อุตสาหกรรมพลังงานสะอาดกำลังเฟื่องฟู อัตรากำไร Margins อาจจะผันผวนบ้างตามลักษณะโครงการขนาดใหญ่ที่รับมา แต่โดยรวมก็ยังคงทำกำไรได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องหนี้สิน โดยเฉพาะ DE ratio ต้องจับตาดูโครงสร้างหนี้ใหม่ของ GE Vernova หลังการแยกตัวอย่างใกล้ชิดค่ะ บริษัทที่มีโครงการขนาดใหญ่แบบนี้มักจะมีหนี้บ้างเป็นเรื่องปกติ แต่สำคัญคือต้องบริหารจัดการได้ค่ะ กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน CFO เป็นอีกตัวเลขที่สำคัญมาก ๆ นะคะสำหรับบริษัทที่ต้องลงทุนสูงในการวิจัย และสร้างโรงงานขนาดใหญ่แบบนี้ การมีกระแสเงินสดเป็นบวก และสม่ำเสมอ จะบ่งบอกถึงสุขภาพทางการเงินที่ดี และความสามารถในการลงทุนเพื่ออนาคตค่ะ และอย่าลืมดูอัตราส่วนสำคัญอย่าง ROE ผลลัพธ์ตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น และ ROA ผลลัพธ์ตอบแทนต่อสินทรัพย์รวมด้วยนะคะ อัตราส่วนเหล่านี้จะบอกเราว่าบริษัทสามารถสร้างผลลัพธ์ตอบแทนได้ดีแค่ไหน จากเงินลงทุนของเจ้าของและสินทรัพย์ที่บริษัทมีอยู่ค่ะ มาถึงหัวใจสำคัญของการลงทุน เน้นคุณค่า นั่นคือการประเมินมูลค่า หรือ intrinsic value ค่ะสำหรับ GE Vernova ที่เพิ่งเป็นอิสระเนี่ย การใช้ P DE ratio หรือ P DP Ratio ในอนาคตอาจจะยังไม่สามารถให้ภาพที่สมบูรณ์ได้นะคะ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด คือการเปรียบเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน เช่น Siemens Energy Vestas หรือ ABB เพื่อดูว่าตลาดให้มูลค่าบริษัทที่อยู่ในธุรกิจพลังงานสะอาด และโครงข่ายไฟฟ้าอย่างไร แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ โอกาสการเติบโตในอนาคตค่ะ มูลค่าที่แท้จริงของ GE Vernova จะถูกขับเคลื่อนด้วยการเติบโตของอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดทั่วโลก และความสามารถของบริษัทในการคว้าโอกาสเหล่านั้น หากเราเชื่อในเมกะเทรนด์นี้ และเชื่อมั่นในความสามารถของ GE Vernova มูลค่าของมันก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตตามไปด้วยค่ะ แล้วส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย Margin of Safety ล่ะคะ ตอนนี้ราคาตลาดของ GE Vernova เทียบกับศักยภาพในอนาคต ถือว่าน่าสนใจสำหรับการเข้าลงทุนไหม ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาเพิ่มเติม และตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะ หากราคาปัจจุบันยังไม่สะท้อนถึง โอกาสการเติบโตมหาศาลหรือยังมีปัจจัยเสี่ยงบางอย่างที่ต้องระวัง เราอาจจะยังไม่เห็น Margin of Safety ที่กว้างพอที่จะเข้าลงทุนในทันทีค่ะ สรุปส่งท้ายกันค่ะสำหรับหุ้น GE Vernova หรือ GEV จุดเด่นที่น่าลงทุนคือการที่เขาเป็นผู้นำในธุรกิจที่อยู่ในกระแส พลังงานสะอาด ซึ่งเป็นเมกะเทรนด์ของโลก เขามีแต้มต่อสำคัญอย่างชื่อเสียง เทคโนโลยี และต้นทุนการเปลี่ยนผ่านที่สูงทำให้ธุรกิจมีความมั่นคงในระยะยาว ลองคิดภาพว่าโลกในอีก 10-20 ปีข้างหน้า จะใช้พลังงานแบบไหน GE Vernova อยู่ตรงกลางของภาพนั้นเลยค่ะ เหมือนเป็นผู้ผลิตพลั่วและจอบ ในยุคตื่นทองพลังงานสะอาดเลยทีเดียว แต่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของรัฐบาล ในแต่ละประเทศที่อาจเปลี่ยนไป ปัญหาใน supply chain หรือความท้าทายในการบริหารโครงการขนาดใหญ่ รวมถึงการแข่งขันที่ดุเดือดในตลาดค่ะ บทสรุปสุดท้าย หุ้น GE Vernova น่าลงทุนณราคาปัจจุบันหรือไม่ เมย์มองว่าสำหรับนักลงทุนที่เชื่อมั่นในอนาคตของพลังงานสะอาด และมองหาโอกาส ในระยะยาว GE Vernova ถือเป็นบริษัทที่มีศักยภาพสูงมาก ๆ ค่ะ เขาเป็นเหมือนผู้เล่นตัวจริงในการสร้างโลกพลังงานใหม่กลยุทธ์การลงทุนจึงควรเป็นการลงทุนระยะยาว เน้นการเติบโต และหมั่นติดตามข่าวสาร และผลลัพธ์ประกอบการอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าบริษัทจะยังคงแข็งแกร่ง และวิ่งนำในการเปลี่ยนผ่านพลังงานของโลกใบนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ